เอางี้เลยใช่ไหมเราเล่นเป็นดาบเลยอะ
ไม่รู้ดิ ก็ทุกคนโอเคหรือเปล่าไม่รู้ดิ
ทุกคนคืออะไรมีกันอยู่สองคนฮัลโหล
เออ
เอ่ม
เธอเดี๋ยวฉันโอเคกับชูริเคน
โอเคงั้นวันนี้ก็ได้ไปเลย stage one หรือ stage two stage one กันเนาะ
ตั้งแต่วันก่อน
แล้วไงอะ
อันนี้ โดดปะ เนี่ย
ได้แล้วแล้ว
อ๋อ
เฮ้
อันนี้ต่อหัว
เอ็งต้องชูริเคนด้านบนหรือเปล่านะหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เหรอ ไม่ดิต่อหัวหรือเปล่าต่อหัว
อ่ะลองต่อดู เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋ออ๋ออ๋อมันเด้งได้แสดงว่าเด้งทางนี้ได้ดิเออ
เอาเดี๋ยวนะ เออ เออไปแล้วเออ
เออ เย้ทีมเวิร์ก อ้าว
ไม่แต่มันเล่นหูซ้ายหูขวาด้วยแฮะ
จริงปะไม่รู้ ขนาดจะใส่หูฟัง
เฮ้ยอันนี้โดดไม่ได้
ฉันต้องช่วยเธออะไรสักอย่างหนึ่งเหรอ
อี ตรงนั้นเป็นเชือกหรือเปล่า
เออเออว่ะทำไมมันโดดไม่ได้วะเออตรงนี้เป็นเชือกอะ
ตรงนั้นเป็นเชือกหรือเปล่า ตรงนั้นเป็นเชือกหรือเปล่า
แล้วให้ฉันทำอะไรวะ
เชือกมันถูกปาไป
เอ๊ะแป๊บนึงนะ
อ่าในงานลงละ น่ะรับดิ
ล่วงอะไรอะไม่เห็นเลย
อ้าวเชือกมันล้มแล้วแต่ตอนฉันเห็นมันร่วงแล้วนะ
<laughs> ฉันไม่อะฉันไม่เห็นอะไรเลยอะ ทำไมอะมันก็อยู่ที่เดิมของมันอะทำไมอะ
ฉันไม่รู้ดิ คือฉันเห็นเชือกวันร่วงลงมาเว้ย
อ้าวบั๊กแล้วละมั้ง
เออไม่รู้ดิ
<laughs> ทำไง
เหมือนถ้าที่ดูใน teaser เกมมาคือเราต้องป่าเราต้องป่า
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
เรียกมาแล้ว
อ้าว reset เกมรีไม่ได้ด้วยว้าว
นี่ไง
อะไรนะ
restart ไหมอะ
อ๋อเนี่ย
แล้วไงต่อ
มา คือถ้าที่ดูใน teaser เกมนะเราจะปาเนี่ยแล้วดาบเองจะสะท้อนไปโดนเชือกเว้ย
What อ่ะลอง
อืม
เอ้ยว้าวเอ้ยสุดยอดว่ะ
นี่ไง
เออเออว่ะเกมดีโอ้ my god เอ้ยหน้าจอขยับเฮ้ยโอ้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
my god
โอ๊ยเลือดจะขยับ
มันมีลูกเล่นนะ
อ๋อเดี๋ยวนะ
เออมีเวลา
เวลาจับ
เราคือเราไปไง
ยังไงเอ่ย
นั่นดิ อ่ะเอ็งโดดขึ้นไปกัน
จะไปถึงเหรอ
นั่นดิก็กำลังคิดอยู่ถึงแล้ววะ
อ๋ออ๋ออ๋อฉันเอออ๋อ
ฮะ คืออะไรอะ
ฉันต้องปาอันนี้ฉันต้องปาชูริเคนฉันดึงได้
อ๋อโอเคโอเคไปเลยไปเลย เอ้ยสวยอ้าวอันนี้ แล้วไง
เธอโดดได้ปะ โดดขึ้นทองแล้วก็โดดขึ้นไม้นั่นแหละ
เอ้ย อ้าว
ไม่ได้
อ๋อเออต้องอยู่ตรงนั้นเหรอ
อ้าวอ้าว อ้าว
เอาไงอะทีนี้
เอานะ อี
เอ้ย
เธอไปเธอโดด
เอ้ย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  เอ้ยแล้วไงต่อ อ๋อต้องเข้าไป
เดี๋ยวฉันรันใหม่อีกรอบเดี๋ยวฉันรันใหม่อีกรอบ
ถึงเหรอ เออโอ้ยดีมาก เย้อ้าว
เอ้าไอ้
พอดีเลย
คือหน้าจอทุกคนมันไม่เท่ากันด้วยไอ้เหี้ย
จริงโอ้ยยากอ่ะมึงยากจริง ยากจริง
งั้นเดี๋ยวคุณทำเองไหมเดี๋ยวคุณรันเอง
ไม่ได้ มันไม่มีชูริเคน
ตอนนี้เธอหลบดิ
ยากจริงยากมากเกม
อันนี้ไง เขาจะขึ้นแล้วเขาจะ อ้าว คอมเบียดกันคอมแย่งนาทีหนึ่ง
เอ้ย
ได้ยัง
สักที
เอ้ยได้แล้ว
โอ้ยมีศัตรู
ตอนนี้มีมอน เอ้ย เอ้ยมอนอู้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 
ว้าวว้าวว้าว
อู้
เฮ้ยระเบิดเหรอ อ่ะ
ตาย
อ๋อเกิดใหม่โอเค เกมไหม
เราฆ่ามัน
ห้ามโดนหรือเปล่าทำไมเรารู้สึกมันเหมือนฆ่าไม่ได้ไงไม่รู้
อันเดียว เออดิเฮ้ยมันวิ่งอ๋อมันเห็นหน้าเธอ
ทำไงอ่ะมันต้องเปิดประตูด้านล่างเหรอต้องฆ่าพวกนี้เอากุญแจปะเอ้ย ว่ะ เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย ตบ ตบเดินได้ตบเดินได้
เออเออต้องพามันมาปะพามันมาระเบิดตรงนี้หรือเปล่า
มันไม่ได้ระเบิดนะเอาจริง
อ้าว
อ้าว
อ้าวตาย
อ้าวได้ชิมิคิลเลอร์เลย
<laughs> เอาเลยเธอเออแตกสอง
เออเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
รวมกันละดาวเลยมันตัวมันติดกันอะ
<chuckles>
ต้องฆ่าพวกนี้ให้หมดแน่เลยเราคิดว่า
เธอน่าจะฆ่าได้นะเธอมีมีด นี่ไงนี่
แล้ว
เอานี่ไง
ได้เหรออุ้ยได้แล้วอุ้ยได้เฉยโอเคเดี๋ยวไปด้านบน
รู้สึกเกมนี้ดีนะมันเล่น
จริง
หูซ้ายขวาด้วย
ว้าว ถ้วยล่วงเลย ได้แก้ puzzle ด้วยสนุกดีชอบ
ก็ติดอีกแล้ว <chuckles>
โอ้ my god
เราต้องเล่นทริคนั้นอีกหรือเปล่าแบบประมาณเลย
เป็นไปได้ว่ะเออว่ะจริงด้วยแน่เลย
ฉันไม่เห็นข้างบน
นั่นนะ
ฉันไม่เห็นหน้าจอฉันมีแค่นี้
เธอปามาให้ฉันเธอปามาให้ฉัน <laughs> ไม่ทัน
ทำวิ่งมัน
เอ้ยอุ้ยมันเกือบถึงไม่ถึงอ่ะเอาไหม
เฮ้ยได้ไง เธอสแปมคลิกเธอสแปมคลิกฉันสแปมคลิกทุกสแปมคลิก
เอ้ยได้แล้ว <laughs> เอาลูกอ้าวชิบหาย
<chuckles> อ้าว
ไปเลย ไม่ได้อ่ะ reset เถอะ ตรงนี้เหรอ
อืมลองไป
เอ้ยถึงโอเคห้ามล่วงแล้วทีนี้ยากสุดเอ้ย
เนี่ย ไม่เป็นไรมึงอย่าเพิ่ง reset อย่าเพิ่ง reset อย่าเพิ่ง reset เราต้องโดดเราต้อง jumping high
ได้เหรอ
เธออยู่บนเธออยู่บนหัวฉันก่อนเธออยู่บนหัวฉันก่อน
มันติดอ่ะ
เธออยู่บนหัวฉันก่อนเธออยู่บนหัวฉันเธออยู่หัวฉัน
เอ้ย อ่ะ
<chuckles>
เอ้ยล่วงแล้วเอาไว้เอ้ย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 เยี่ยมอ๋อคือมันแบบมันติดขื่อตรงนั้นเราก็เลยเนี่ยออกมา
เออ
โอเค
เนื้อตา
เออชีวิตมันน่าจะแบบสามทีตายแน่เลยเราคิดว่าเอ้ย แต่เราทีเดียวตาย
<chuckles> กากจังวะ ตูม
ไม้ที่ไหนคือกระโดดที่นั่นอะคือมันบังคับให้กระโดดเลยอะถ้าเจอไม้ ว้าว เออ
มีเวลาด้วย
มันมีเวลามีเวลา
เดี๋ยวฉัน อีเธอไป ไปนะ <chuckles>
<laughs> ลวงยาว ลา
ว้าว
มันต้องยากกว่านี้แน่เลย
อู้อู้หูหลงลึก
ลวงยาวกว่า แต่เราต้องไปฆ่าหมูตัวนั้นก่อนแน่เลย ว้าย
ตาย อ้าวอย่าพูดไปทางขาครับ
ถ้ามันระยะประชิดอะเธอ มันยากอะ เธอปาใส่มันปาใส่มันหน่อย
น่าจะคล้ายกับอันนี้ อ่า
เอ้ยยังไม่ตายเอ้ยเรียบร้อยโอเค
sniper เวอร์ไอ้เหี้ย
<laughs> จริง แล้วไงต่อ
ไปค่ะ เดิดปะ อ๋ออ๋อต้องเดินไปทางนู้นก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค เออว่ะ
แล้วเดิดนั่นแหละ
ถ้าเราคิดไม่ได้ไป
ฆ่ามันเหรอ
ต้องฆ่า เอ้ยสวย
เย
โอ้ตัวแดงตลอดเลย
้
เย้
โอ้ยเหี้ย <chuckles>
โอ้โอ้สวิช ปึ๊ก เธอต้องไปปลดให้ฉัน
Hey bitch
โอ้โหสไลด์ <laughs> โอ้ my god อยู่มันก็เร็ว
<chuckles> คือถ้ามันเห็นหน้าเรามันจะแบบ มึงมา
กรี๊ดโอ้ย
มึงมา
โอ้ยติด
ไอ้ยสวย อ๋อฉันจะปาเหรอ
เออว่ะ เอ้ยโอเค แล้วไงต่อ แล้วไงต่อวะ
ไม่รู้ ไม่รู้
ตรงนี้ก็ต้องป่าเรือต้องเข้าไปเหรอ อ๋อมันไปไม่ได้หรือเปล่า
อันนี้ไง
ฉันมา
เธอมาหาฉันไหม
ฉันมาที่นี่ทำไม
ไม่รู้
<laughs> ฉันมาที่นี่ทำไมอะ
<chuckles> เธอลองโดดมาเธอต้องบูทฉันหรือเปล่าให้ฉันไปอะไรอย่างงี้
เออเป็นไปได้นะ เนี่ยตรงนี้เอาไว้
สับสับให้เธอเดินมาไง
แล้วไงต่ออะ
เอ้ยลองขี่หัวขี่หัวกันดิ
อืม
อี
เอ้ยโอเค เออน่าจะแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้เป็นวิธีเราเอง
<chuckles> เดินตามใจฉันเว้ยอ๋อนี่ไงกูตัดตรงนี้เลย
เออนั่นดิเออตัดตรงนั้นได้เลยนี่นะ
มาแล้ว <chuckles>
แล้วตรงนั้นเพื่ออะไรอ่ะเก็บ achievement เหรอ
ไม่รู้ดิ <chuckles>
มันเริ่มมีบล็อกไหมครับอุ้ยอันนี้ต้องต่อหัว
เพราะเรา โง่เกินกว่าเข้าใจ อี
เอ้ยโอ้ยสองทีตายเลยว่ะ เอ้ยนี่นี่นี่ชูริเคนตรงนี้ชูริเคน ต้องฆ่าสองตัว เออแล้วตรงนั้นน่ะเอาไปทำอะไรวะ
อ๋อไปโดดโดดตรงนี้ <chuckles>
อ๋อ เพื่อ เพื่อ อ๋อแต่อ๋อแต่ก็ต้องโดดโอเค
อ๋ออ๋อให้เธอโดด อ่าแล้วตรงนี้มันเคลียร์แล้วอ่าชิบหายแล้ว
อ่ะโดดลงมาไหม
<chuckles>
โอเคเฮ้ยอันนั้นอะไรอะ
อ๋อใช่ได้ ทำไม02อ๋อ save เหรอ
เหรอ
เอาเอาแล้วฉันไปได้ด้วย
อ๋อนี่ไง save จริงด้วย
อ๋อต้องจำไว้ว่าปุ่มมันจะแค่แบบไอ้นี่
ติดติดอ่ะ
<chuckles>
อีชอหัวมัน เอ้ยมันสะท้อนได้อุ้ยสะท้อน
เมื่อกี้เธอสะท้อนเหมือนกันด้วย <chuckles>
<laughs> อย่าทำร้ายหมูตัวนั้นนะ
เฮ้ยอันนี้ใช้ดาบมันคือให้ใช้ดาบ
เย่ และแล้วเราก็มีหน้าที่เพิ่ม อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว เธอทางนี้
เออใช้ดาบ
เธอดับ มันไม่ตีโหนกฉันอะ
เฮ้ย
เออแปะ อ่ะเออ
แป๊บนึง
เธอไม่ตายเหรอเมื่อกี้
ไม่ตาย
What the hell
อี
โอ้ยฉันอุ้ยอ้าว แล้วไงอะ
เอาสวัสดี
<laughs> ทำไมขึ้นมาบนหัวตรงเนี้ย
ไงต่อ อ่า <chuckles> sorry ค่ะ
เอิ่ม
คือสะท้อนเหรอ
เออว่ะน่าจะต้องสะท้อนว่ะอ่ะ
อันนะอ้าวเปิดกดนี่
เธอปิดทำไม
<chuckles>
เธอมาจากตรงแท่งตรงทองตรงนั้นก็ได้ เอ้ยเอ้ยไม่ถึง ทำไม เอ้ยถึงโอเคอ่ะเรากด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  เออ
สวยเวอร์
เย้
stage หนึ่ง complete แล้ว
ว้าวอุ้ยเร็วอ่ะเร็วจัด
Go to stage สอง
ไปเลย <laughs> เอ้ยเปลี่ยนสีด้าน
<chuckles> ว้าว
แสดงว่าเกมนี้น่าจะมีอัปเดตเรื่อยๆ
ว้าวอุ้ยอุ้ยมันมีตัว เหี้ยเลยอ้าวเจ็บ
เอิ่มเอิ่มเอิ่มโอ้ยมันรัวโอ้ยมันรัว
เอาละ
โอ้ยอ่ะ
เตอร์ได้เธอ เราสามารถเคาน์เตอร์ได้เราสามารถเคาน์เตอร์มันได้
อ่ะเคาน์เตอร์ได้ ฉันไม่เคาน์เตอร์เลยฉันเน้นสงบสุข อ๋อนี่ไงจริงด้วย
ฆ่ามันได้หรือเปล่าไม่ฆ่ามันได้ <chuckles> อันนี้กดปุ่มเลย
ปุ่มเต็มเลยกดให้หมด เฮ้ยกล้องเหรอ
อ๋อ เอากล่อง <chuckles> กล่องวาร์ป
อ๋ออ๋อมายืนกันสามตัวไง
ใช่ใช่ใช่
แต่ฉันดัน
แต่ถ้ากดปุ่มมันก็จะเป็นอย่างนี้
โอเค ปึ๊ก
เอ๊ะอุ้ยเหี้ย <chuckles> คุณพี่เล่นเป็นบัลเล่ต์เลยค่ะ
<laughs> หัวชน <laughs> ต้องวางเหรอวางสองอันเลยนี่
อ๋อต้องเหยียบต้องมี
อ่ะเธอเหยียบ ไอ้ บอง แล้วตรงนี้เพื่อ อ๋อได้สองกล่องนี่ไงเธอเอากล่องนั้นไปพัก
นี่นะ
โอเค
ฉันเพิ่งเห็น
number one เดี๋ยวฉันไป survey ให้โอ๊ย <laughs> ทำไมทำไมทำไมไม่กัน
<chuckles> ลอยลอยมันลอย
ว่า เธอ ได้เหรอ What เธอทะลุ เธอทะลุแท่งทองมา
เดี๋ยวนะหน้าจอแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงด้วยไอ้เหี้ย
จริงอ่ะเหยียบขึ้นไป โอเค โอ้โอ้ยมีแบบอันนี้ด้วย ล่วง
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์สู้เราต้องสู้ค่ะเราต้องสู้
โอ้โอ้เดี๋ยว <laughs> ดัน นึกเผื่อดันโทษที
เธอไปข้างหลังมันดิเธอไปข้างหลังมันดิ
อ่ะน้ำตาล
อ้าว
โอ้โห
เดินทางหรือเปล่า
ทำไม
เนี่ย
ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
สู้สู้
ปึ๊ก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 
นี่ไง
ปึ๊ก
ว้าว
อ๋อแล้วโดดอย่างนี้เอออันนี้เธอต้องไปเก็บ เออเย้ โอ้ยเกือบ
อุ๊ย หนาว
อ้าว
ว้าวเจ็บฉันเจ็บ
เอออันนี้ต้องมาสองคน
ฉันเจ็บ
<laughs> What the fuck อ้าว
เริ่มมี
โอเค โอ้ย
เออก็เคาน์เตอร์ไปเลย
ปกป้องน้องหมู ดูจะปกป้องเขาค่ะพี่ อ้าวกำแพงให้ฉันไปเหรอ
อ๋อแต่ เดี๋ยวฉันจะไปฝั่งนู้นด้วย ว่าเจ็บ
แล้วไงต่อ
<chuckles> โอ้ดิสปอนไกเวอร์
อ้าวอ๋อเธอดีตรงนู้น
ทำไง
เอออย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละปลาเออปลาเออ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 
<chuckles>
ไงต่อ
เฮ้ยเอานี่ไงเดี๋ยวนะฉันต้องอ๋อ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 ฉันเก็ตละ
ฉันไม่ เอาเลยเธออ๋อเธอต้องปลาอ๋ออย่างนั้นเออโหคนเป็นชูริเคนแม่งโคตรเดอะแบกเลยนะตอนนี้
อี อี อี
เฮ้ยเดี๋ยวหนึ่งติดเอ้ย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 
ไม่ <chuckles>
<laughs> เย
ต่อ้สู้อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมุนหมุน
What the fuck
เดี๋ยวค่อยดูใน footage แต่ของแต่ละคนอีกทีแล้วกัน
เออจริง
<laughs>
<laughs> ไม่ทำอะไรอ่ะ ต้องมาทางนี้เหรอไม่ได้ไปไม่ได้
ไม่ได้ทำไงวะอ๋อเอาตรงนู้นวะ อ๋อเธอสะท้อนเธอสะท้อนเธอสะท้อน
อ๋อสะท้อนเหรอ
มันมีปุ่มอยู่ตรงนู้น
อ่าโอ้ยได้ด้วยสวย
ไง
เออ มันไงต่อ
ยังไงต่อ
<laughs> ไงต่อ
<chuckles>
อ๋อเอ้ยขอบคุณนะคะโอ้ยแต่ขึ้นยากอ่ะโอ้โอ้โอ้ได้ละ <laughs> อ้า
<chuckles> อุ้ยโดนไปแล้ว
ใกล้แล้วอีกนิดหนึ่ง ใกล้แล้วอีกนิดหนึ่งโอ้ยเสียงแม่ง
เสียงกันโดดไปเฮีย
โอ้ โอ้ยโอ้ยอ้า
<chuckles>
โอ้ย
เฮ้ยอ้าว
อ้าวโอ้ยกระโดดไม่ได้มึงมีกระแพงล่องหนตรงนี้มีกระแพงล่องหนกระโดดไม่ได้
อันนึงถ้าติดฉันรังแก
อึบ อึบอึบอ๋อได้แล้วสักที
นี่ไง เฮ้ยอู้ เอาไงเนี่ย วะ
ไม่ได้ใจ เอ้ย หลาย step
เขาสู้ชีวิตสุด
หลาย step สุดๆทำไมมันไม่ติดวะลื่น
<chuckles>
อ่ะ
เย้
แล้วไงต่อ
เดินไปนู่นเหรอ
ว้ายว้ายตายเลย
ว้าว <chuckles>
เอาเหยียบหัวไม่ได้ไม่ใช่มาริโอ
สะท้อนอีกแล้วไอ้เหี้ย อันนี้ว้าว <chuckles>
อันนี้น่าจะมีกล่อง มันมีหลุมกล่องโอ๊ะ มือมันลื่นอ่ะเอ้ยกบแม่ง แล้วไงอ่ะ
นี่อันนี้ฉันต้องลงไปหรือเปล่า อันนี้แกงงเลย
อันนี้ได้กล่อง อ๋อเอาไว้แปะปุ่มนั้นอ๋อ <laughs> เธอโดดกลางอากาศ
<chuckles> ฉันต้องขึ้นไปหรือเปล่า
ฉันว่าเธอต้องขึ้น โอเค ไปเลย
ไปเลย
อ่า ปึ้งปึ้งปึ้ง เออต้องรอสะท้อน
อ๋อ อ๋อ
โอ้โหแม่งแล้วตรงนั้นหล่นเอื้อทำหัวแบะ
ตู
โอเค
ถ้าตายก็คือ
เออแป๊บนึงนะต้องสะท้อนยังไงนะอ๋อสะท้อนอย่างนั้นโอเคแป๊บนึง <laughs> มันหล่นอีกแล้ว
ตอนเธอหายใจมาเสียงลมมันเข้ามาแล้ว
<laughs> หนูวัน มา มาเลย มาเลยอ้า ทรมานเว้ยอ่ะ
แต่เกมนี้ดูเพจว่ะเฮ้ยได้แล้ว
เอ้ยได้แล้วได้แล้วสักทียังไงต่ออ่า เย่ stage เคลียร์แล้วเย่
เอ๊ะ
เราจบเกมนี้
เคเกมแล้ว
ด้วยความรวดเร็ว สุดยอด
ไม่เอาเลย
โอเค ถือว่าสนุกดีเอาไว้เล่นกับเพื่อนได้สองคนจริงสนุก
ก็ ถือว่าดีนะ เกมค่อนข้างดีเลยแต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวก็คือหน้าจอไม่เหมือนกัน
<laughs> จริง เอามาเกมมันก็น่าจะอยู่ใน process ทำอยู่อาจจะมี stage
อืม
เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆก็ต้องรอติดตามเออแต่สนุกดีเอาจริงสนุก
เกมดีเกมดีจริง
<laughs>